ทัวร์ของ Seattle University เดี๋ยวพาไปดูว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง สวัสดีครับนี่เราอยู่ในทัวร์ของ Seattle University กันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนเนาะ รับนักเรียนเรียนป.ตรีป.โทนะครับ แล้วก็ มีหลากหลายสาขาน่าสนใจตั้งแต่ Business Nursing นะครับ Engineering หรือแม้กระทั่งจะมาเรียนเป็นพวก Liberal Art เนี่ย เรียนด้าน Humanity หรือ Social Science ก็มีหลากหลายหลักสูตรให้เรียนได้นะครับ ก็บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองดูกันครับ โอเคครับนี่เราอยู่หน้า V Gilbert นะครับเป็นหอพักของนักเรียนปี1นะครับซึ่งการเรียนที่ Seattle U เราต้องพักหอพักเนอะถ้าเราเข้า freshman ป.ตรีนะครับ undergrad freshman ปี 1 ปี2อ่ะเขาจะบังคับให้เราพักที่หอพักของมหาลัยเนาะมันอาจจะมีความไม่ได้ที่จะมี exemption ให้ในบางกรณี เช่นมีญาติมีครอบครัวอยู่ในละแวกตรงนี้อาจจะขอเป็น exemption ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีญาติไม่ได้มีคนรู้จัก ที่จะช่วยเรา exempt ได้อะเรา จะต้องอยู่หอพักนะซึ่ง V Gilbert เนี่ยเป็นหอพักอันหนึ่งนะครับใน 3 หอพักของนักเรียนที่อยู่ในช่วงปี 1 ปี 2 จะพักได้ก็จะเป็นหอนี้ครับ โอเคครับ อันนี้คือ Chapel เหรอครับหรือโบสถ์ในมหาวิทยาลัยของ Seattle U เนาะ Seattle U เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มี religious เป็น background ของมหาวิทยาลัยนะครับ แต่ต้องบอกว่าเขาไม่ได้บังคับให้ทุกคนที่จะมาเรียนที่นี่ต้อง convert เป็นความเชื่อหรือศาสนาเดียวกับเขานะครับ ถ้าเกิดใครมีความเชื่อในศาสนาเดียวกับเขาสามารถเข้าร่วมได้นะครับ แต่เขาไม่ได้บังคับว่าทุกคนต้องเข้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าหรือข้างในนะครับ Seattle U Albers School of Business and Economics นะครับ น้องๆที่เรียนป.ตรีเนาะอาจจะสนใจเรียน Business Seattle U ก็เป็นมหาลัยหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะตัว BBA ถ้าใครสนใจด้าน Business Analytics เนี่ยที่นี่ค่อนข้างดัง แล้วก็มีคนมาเรียนแล้วก็หางานทำหลังเรียนจบได้ไม่ได้ยากเลยเนาะแต่ตัว BBA ที่เป็น concentration อื่นก็ยังมีนะครับ อย่างเช่น Accounting Economic Finance Global Business Management นะครับ Marketing ก็ยังมีนะครับ อันนี้เป็นระดับป.ตรีเนาะ แล้วก็ป.ตรีเนี่ยเรียนได้ 2 แบบคือเรียนที่นี่ตั้งแต่ปี 1 เลย หรือเรียน college ก่อนใช่ไหม2 ปี แล้วก็ transfer มาที่นี่ Seattle U ค่าเรียนอ่ะมันอาจจะสูงหน่อยเพราะเป็น private U นะครับ แต่ว่า มีทุนให้นะครับ average ที่นักเรียนต่อ 1 คนได้ในการเรียนป.ตรีที่ Seattle U อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 35,000 ถึง 40,000 เหรียญเลยนะก็ลดค่าเรียนไปได้มากพอสมควรเลยครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเรียนป.โทเนอะที่นี่ก็มี MBA นะครับ มี Master of เป็น Business Analytics แล้วก็ Finance ให้เรียนเหมือนกัน ก็เรียน MBA หรือเรียนป.โทด้านวิเคราะห์ธุรกิจหรือการเงินก็เรียนที่นี่ได้เหมือนกันครับ โอเคครับใน Center for Science and Innovation เนอะเข้ามามี Computer Lab ที่ Amazon เขา support ให้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีคาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่เสิร์ฟวีแกนแล้วก็ vegetarian เป็น plant based food นะครับแล้วก็เนี่ยได้รับการสนับสนุนโดย Microsoft นะตรงนี้มี Center for Engagement ก็คือมหาลัยเหมือน college แหละก็จะมี ศูนย์ที่ส่งเสริมเรื่องการทำกิจกรรมหรือกิจการนักเรียนใช่ไหมอยากได้โอกาสการทำงานใน campus เข้าร่วมชมรมกิจกรรมหรือ volunteer ต่างๆ ก็เข้าร่วมตรงนี้ได้ครับ แล้วก็มี Maker Space ด้วยครับ Maker Space เนี่ยก็เป็นที่ที่เหมือนเรามาใช้ Print 3D Print Prototype เนอะทำตัวตั้งต้นของแบบงานที่เราอยากจะเอาไปนำเสนอเป็นไอเดีย ก็สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ได้ ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่ก็ดู active เหมือนกันเนาะซึ่งอันเนี้ยเราสามารถที่จะเข้ามาใช้ได้แต่จะใช้ได้อะต้องเข้าร่วมคอร์สเรียนเบื้องต้นเพื่อทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีsafety เกิดขึ้นในการใช้เครื่องมือต่างๆ แล้วเขาก็มีพวกเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยที่เข้าได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากทำอะไรครีเอทีฟก็ Seattle U ก็มี Maker Space ให้เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างงานด้วยครับ ตึก Science and Innovation เนี่ยตึกเนี้ยใช้เรียน3 major ด้วยครับ เป็น Chem แล้วก็ Bio แล้วก็ Com Sci ครับคือนักเรียนเรียน major พวกนี้ได้ใช้ตึกนี้แน่นอน แต่นักเรียนเรียน major อื่นแล้วอยากจะ minor หรืออยาก take class พวกนี้ก็มาเรียนได้เนาะปี 1 ปี 2 มันไม่ได้ปิดกั้นว่าจะต้องเรียนเฉพาะทางไปครับ เราก็เลือกที่จะเรียนคลาสที่อยู่ใน major พวกนี้แล้วมาเรียนที่ตึกนี้ได้ถึงแม้ major เราจะไม่ใช่พวกนี้เนาะหรือเรายังอยาก explore ก่อนก็เรียนตรงนี้ได้ครับ ครับ อันนี้เราอยู่หน้า Leadership Center นะครับ ซึ่งตรงนี้มีหลายๆออฟฟิศอยู่ตรงนี้เนอะอันนึงคือ Career Engagement ใครที่อยากได้การบริการหรือการช่วยเตรียมตัวหางานสัมภาษณ์งานสมัครงานตรงนี้เขาก็ช่วย support เราได้ใช่ไหม แล้วก็มีอันที่น่าสนใจก็คือตัว International Student Center คือแผนกที่ดูแล support นักเรียนหรือจัดกิจกรรมให้นักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะว่ามีคำถามเรื่อง immigration ต่างๆ หรืออยากเข้าร่วมกิจกรรมของนักเรียนต่างชาติเนอะก็เข้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี Food Pantry ด้วยคือนักเรียนที่ ต้องการอาหารหรือ ingredient ในการปรุงอาหาร หรือวัตถุดิบทำอาหารเขาก็มีที่นี่ซึ่งสามารถเข้าไปเอาได้ฟรีเลยนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ study abroad ก็มีเรียนที่นี่แล้วแล้วอยากไปต่อ ต่างประเทศแบบครึ่งเทอมเอ้ย1เทอมหรือ 1 ปีอะไรเงี้ยก็เข้าร่วม study abroad ได้ก็คือมีจัดโดยตรงนี้แล้วก็ counseling เนาะคืออยากปรึกษาเรื่องของ ชีวิตนักศึกษาปัญหาเกี่ยวข้องกับ mental wellness อะไรเงี้ยครับก็มีที่นี่ที่ให้ปรึกษาได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเพื่อ support นักเรียนครับ โอเคครับนี่เราอยู่ใน Student Hub นะครับ ซึ่งโทษทีเอาใหม่เอาใหม่เราอยู่ใน Student Center นะครับ ชั้นหนึ่งก็จะมีSU Hub ตรงนี้เป็นเหมือน Info Center นะเราเข้ามาสอบถามเรื่องต่างๆเลยให้เขาแนะนำเรื่องต่างๆ เริ่มจากตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นเหมือน Reception แหละ แล้วก็ตรงนี้มี Ministry นะครับเป็นเรื่องส่งเสริมอะไรนะ ความเข้าใจด้าน religious เนอะแต่เขา open มาก ๆ เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความเชื่อทางศาสนา แต่เขาก็ open ให้กับ LGBTQI ด้วยนะครับ แล้วก็ open กับ religious ต่างๆเงี้ยเมื่อกี้มีน้องบอกว่าเขา ไม่ได้เป็นคริสเตียนไม่ได้เป็นคาทอลิกนะแต่เขาเรียนที่เนี่ยเขาก็เรียนคอร์สเรียนที่เป็นเชิงศาสนาแต่ไปเรียน Buddhist ได้นะครับเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นเนาะแล้วก็ชั้น 2 เป็น dining area มี ห้องอาหารให้ทานใช่ไหมที่นี่มี meal plans ก็แนะนำว่าทานเป็น meal plan แบบที่ต่ำที่สุดเนาะแล้วถ้าเราต้องการเพิ่มก็ค่อยเพิ่มทีหลังได้ใช้เดบิตหรือเครดิตจ่ายได้ด้วยเหมือนกัน ชั้น 3 ก็จะเป็นพวก student activity ต่างๆครับ มี student government มี wellness and health promotion ที่นี่มีจัดพวก de-stress with dog นะคืออยู่กับสัตว์เพื่อแบบคลายเครียดอย่างเงี้ยก็มี แล้วก็ที่สำคัญเลยอันนึงที่เขาบอกก็คือมี e-sport center แบบว่าให้เล่นเป็น game room อะไรเงี้ยกับเพื่อนๆ มีอาหารมีอะไรให้ด้วย มีขนมให้ แล้วก็มี connecting bridge เพื่อข้ามไปฝั่งหอพักก็ไม่ต้องข้ามถนนครับ ขึ้นไปชั้น 3 แล้วข้ามไปได้เลยก็ปลอดภัยแล้วก็อยู่ข้างในไม่ต้องออกข้างนอก เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไงครับ นี่มี student government student involvement student government นี่เป็นทางเชื่อมครับ เรากำลังเดินหา หัวหน้าทัวร์เราอยู่หายไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคครับ เราอยู่ใน library กันเนาะ ซึ่งเราเพิ่งออกมาจากห้อง PC แหละก็คือห้องคอมที่เป็นคอม PC ใช่ไหม แล้วก็ชั้นเนี้ยก็มี Bike Cafe นี้ก็มีคาเฟ่ที่เปิด แล้วก็นักเรียนที่เขาพาทัวร์เขาบอกว่าพวกสมูทตี้ mango smoothie อะไรเงี้ยที่นี่อร่อยไว้มีโอกาสต้องมาลองนะครับ แต่ด้านหลังของทั้งหมดตรงเนี้ยเปิด 24 ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะมี support หลาย ๆ อย่างที่ support เรื่องการเรียนตั้งแต่ librarian ใช่ไหมเราอยากหาหนังสือหาข้อมูลอะไรก็ถามที่นี่ได้ Research Help นักเรียนปี 3 ปี 4 ที่ต้องเขียน Research เยอะหน่อย ต้องการหาข้อมูล citation backup ข้อคิดเห็นของเราอะไรเงี้ยก็ปรึกษาตรง Research Help ได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีอีก 3 อันที่น่าสนใจนะคือ Learning Assistance Program ก่อนเริ่มเรียนในแต่ละเทอมอะเราสอบว่าระดับเราดูระดับเราแล้วเขาก็จะ match tutor ตามวิชาของเราให้ เพื่อให้มีคนช่วยเราติวระหว่างเรียน แล้วก็มี Math Lab Math Lab เนี่ยก็คือเป็นแบบที่ช่วยเรื่องเลขแหละ เราต้องเรียนเลขแล้วเรามีปัญหาเรื่องการทำการบ้าน ไม่เข้าใจโจทย์ทำไม่ได้ก็ใช้ Math Lab มี tutor ได้เป็นแบบ drop in นะก็คือมาแล้วก็นั่งมีคำถามก็ยกมืออย่างเงี้ยครับ Writing Center นะครับก็ ส่วนใหญ่จะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งต่อ session เป็นแบบ virtual หรือแบบ in person ก็ได้ แล้วก็ นัดหมายมาซึ่ง session หนึ่งชั่วโมง แล้วเขาก็ช่วยรีวิวงานเขียนของเรา เพื่อให้มันดีขึ้นเคลียร์ขึ้น ปรับโครงสร้างให้เข้าใจได้มากขึ้น ก็ใช้ Writing Center ได้ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในลาน outdoor ของSeattle U ตรงกลางเลยนะ เดี๋ยวจะมีน้ำพุให้ดู น้ำพุตรงนี้ชื่อ Centennial นะครับ ซึ่งจะมีอายุครบ 100 ปีหรือครบ 100 ปีแล้วนะวันนี้เนาะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้เป็นตึกเรียน Science and Engineering เนาะ ก็เป็นโปรแกรมอันหนึ่งที่น่าสนใจที่ Seattle U มีนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ตรงนี้จะเป็น Art and Science โปรแกรมด้าน Art and Science ก็อาจจะรวมถึงพวก Humanity Social Science ซึ่งอันหนึ่งที่น้องเขาบอกว่าที่ค่อนข้างเด่นและน่าสนใจที่นี่ก็คือด้าน Psychology ครับ แล้วข้างหลังตรงนู้นก็จะเป็น School of Business ก็คือตัวโปรแกรมการเรียน Highlight เลย BBA MBA โดยเฉพาะด้าน Data หรือ Business Analytics เนาะก็มีที่นี่นะครับ แล้วก็ การเรียนที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่มาเรียนอย่างเดียวเนาะมันมีกิจกรรมอะไรให้ทำมากมาย น้องที่เรียนที่เนี่ยเขาบอกว่า อย่างลานตรงเนี้ยมันก็เป็นลานที่มีจัดดนตรีมีจัดคอนเสิร์ตใช่ไหมเขาก็ปิดน้ำพุแล้วก็มีคอนเสิร์ตกัน หรือชมรมเองก็มีมากกว่า 160 ชมรมทั้งชมรมที่อาจจะเป็นตาม hobby ตามสาขาการเรียนหัวข้อการเรียน แล้วก็ เป็นชมรมที่เกี่ยวกับ religious ก็มีเนาะก็มีให้หลากหลายเลยไม่ได้ปิดกั้นนะครับ แล้วก็นอกจากตรงนี้ที่เราทัวร์นะมันก็จะมี recreation center นะครับอยู่จาก5เนี่ย5เดินไป 5 นาที มีคลาสเรียนน่าสนใจเลยไม่ว่าจะเป็นอันนึงที่เป็นศัพท์ใหม่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูในคลิปในทริปนี้นะก็คือเขาเรียกว่า pickleball นะครับเป็นกีฬาที่เกิดขึ้นมาใน Washington State เลย ก็มีคลาสเรียนด้วย มีพิลาทิส มีเรียนพายคายักหรือแคนูอะไรเงี้ยครับมีกิจกรรมหลากหลายมากเลย เขาบอกว่าก็พยายามให้ ทำกิจกรรมให้หลากหลาย อย่าแค่เรียนอย่างเดียวเนาะเพื่อได้เจอคนใหม่ๆ สร้าง connection หาตัวตนความสนใจมหาลัยก็จะมีกิจกรรมพวกนี้เสิร์ฟเราค่อนข้างครบถ้วนทั้งการเรียนชมรมกีฬาใช่ไหมมี โอกาสให้ได้เข้าร่วมหลากหลายเลยครับแล้วก็อันนี้เป็นตึกที่เก่าที่สุด อันนี้เป็นตึก Nursing ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ Seattle U มีเปิดสอนนะครับ ตึกที่เก่าที่สุดของ Seattle U ครับ นะครับ Seattle U ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในย่านเมืองของ Seattle คืออยู่ในย่าน Capitol Hill นะครับ ก็เป็น Public Space คนจะเข้าออกได้ตามปกติเลย แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะทุกๆ มุมของวิทยาลัยหรือหลายจุดสำคัญของวิทยาลัยก็จะมี emergency แบบนี้นะครับ หมายความว่าให้เราเนี่ยกดได้ถ้ามีอะไรฉุกเฉินเนาะน้องบอกว่า อยู่ที่เนี่ยไม่ได้ต้องกดเลย ไม่มีครั้งเดียวที่ต้องกดก็คือมีคนล้มจากจักรยานเนี่ยก็ถึงจะต้องกดใช่ไหมเพื่อให้ emergency มาช่วยดูแต่นอกเหนือจาก emergency มันก็มี security ที่เขาเดินลาดตระเวนคอยดูความเรียบร้อยปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นก็รับรองความปลอดภัยได้ว่ามีอะไรถ้ามีอะไรเนาะก็มีคน handle ได้ทันทีแน่นอนแต่นอกเหนือจากนี้ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้เสาเราอยากต้องการเรียกอ่ะมันก็มี phone ให้เราโทรได้เป็นแบบเป็นเบอร์ emergency ที่แบบโทรไปแจ้งข่าว หรือขอความช่วยเหลืออะไรนะครับ ก็มีรับรองความปลอดภัยได้